สวัสดีครับที่นี่บริษัทแสงประไพนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายไม้สักแปรรูป ไม้สักประสานและไม้สักโครงจ้อยนะครับ วันนี้นำเสนอ ไม้ ขั้นบันไดหรือไม้บันไดนะครับไม้บันไดแล้วก็เป็นบังขั้นนะครับ เอาไม้บันไดก่อนนะ ตัวนี้จะหนาอยู่ที่สามสิบห้านะครับ กว้างอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย
สามสิบ
สามสิบนะนะครับความยาวอยู่เมตรยี่นะครับตัวนี้ เป็นไม้บันไดนะครับ ไม้ประสานนะเป็นไม้ประสานนะครับไม้บันไดก็จะ ประมาณนี้นะครับที่ทำกัน สวยงามครับผมเนียนนะครับเนียน คุณลูกค้า พอเอาไปก็ลงแชลกได้เลยส่วนตัวนี้เป็นบังขั้นนะครับบังขั้น บังขั้นตัวนี้ก็จะหนาอยู่ที่สิบสองนะครับสิบสองมิลนะความหนานะสิบสองมิล พอดีคุณลูกค้าเขาจะนำไปผ่าเองนะครับ ความกว้างอยู่ที่สี่สิบนะความยาวอยู่ที่เมตรยี่สิบเท่ากันนะครับเมตรยี่สิบเท่ากันนะครับตัวนี้จะเป็นบังขั้นนะ บังขั้นเดี๋ยวคุณลูกค้าก็เขาจะนำไปผ่าเองเพราะว่าอาจจะบังขั้นแต่ละขั้นไม่เท่ากันนะครับ ทางเราก็ รับผลิตนะครับผมตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็น ชิ้นงานนะครับของ บันไดนะครับเป็นสตอรี่สำหรับทางเราและคุณลูกค้านะครับผม โอเคนะครับพี่น้องท่านใดสนใจ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับบริษัทแสงประไพนะครับยินดี รับใช้และบริการนะครับเราผลิตทุกวันนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สองนะครับยินดีรับใช้ครับผมสวัสดีครับ